เดินเที่ยวงานวัดเนี่ยเป็นยังไง ลองสักหน่อยลองแบบหลบลิขสิทธิ์อ่ะยิ้ม
จีบได้แฟนฉันตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตอนนั้นเสียภาษีปะ
เสีย
มีพิรุธนะ
เสียจัง
ค่าที่แพงไหมที่เนี่ยพี่ ตัวเนี้ยนะ 2,000 เหรอ คุณค่ะวันนี้นะคะเราจะมารับเพื่อนสาวนะคะ อดีตเนี่ยเขาเคยเป็นนักร้องนะ วันนี้จะมารับเขาเพื่อจะไปเที่ยวค่ะ วัดไร่ขิงค่ะเขาไม่รู้ด้วยนะว่าวันนี้ฉันมาถ่ายเขาด้วย มานะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับยิ้มนะคะเขาชื่อยิ้มยิ้มนะคะ แล้วเรามาดูบรรยากาศกันว่าเดินเที่ยวงานวัดเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จะถามเรื่องหลายๆอย่างที่หลายๆคนอยากรู้ด้วยว่าเห็นพี่จ๊ะสนิทกับพี่ยิ้มเนี่ยพี่ยิ้มเข้าวงการมาได้ยังไงมาเป็นนักร้องได้ยังไงและมีเงินเก็บเท่าไรอะไรยังไงเคยเสียภาษีหรือเปล่าเป็นนักร้องอะเนี่ยแหละคนถามมา มึงรู้ตัวยังมึงเป็นแขกรับเชิญใน YouTube กูอะ
เหรอ
ตอนนี้มึงเป็นแขกรับเชิญอยู่
อุ้ยทำไมไม่บอกจะได้แต่งหน้า
ไม่ต้องแต่งหรอกนี่ยังไม่ได้แต่งหน้าเหรอ
ทาแป้งอย่างเดียว
วันหลังแต่งเถอะ
นะ
พี่ยิ้มนี่เพลงดังเพลงอะไร
จีบได้แฟนตายแล้วค่ะ
ลองสักหน่อยลองแบบหลบลิขสิทธิ์อ่ะยิ้ม
จีบได้แฟนฉันตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ฮอฟังแล้วฮอบอกโอ๊ยไม่ใช่เพลงเราฮอแบบนี้
อันนี้จริงๆอันนี้ถ่ายจริงจัง
ถ่ายจริงถ่ายจริง production ทีมกูจะเป็นประมาณนี้แหละ
อ๋อช่วงนี้โดนโกงเยอะก็เลย
เชิญ กล้องที่เคยมีก็เริ่มขายไปแล้วเพราะว่าด้วยความที่เศรษฐกิจแหละไม่ดีมึงว่าดีปะล่ะ
โอเค ก็พอได้
ตอนนั้นเนี่ยดังจีบได้แฟนตายแล้วเนี่ยย้อนไปกี่ปีละ
9 ปี
9 ปีและตอนที่เพลงดังเนี่ยมึงมีงานอยู่ประมาณกี่ปี
ถ้าเวอร์เลย4 ปี
เวอร์เลยอะตอนนั้นเสียภาษีปะ
เวอร์ เสีย
มีพิรุธนะ
เสียจัง
มีพิรุธ
จัง
เสียงดังมึงเสียงดัง และรายได้ที่เข้ามาตอนนั้นอะเป็น10 ล้านเลยไหม
ถึงค่ะถึง
10เลยเหรอ
<laughs> ถึงอยู่มันก็สร้างบ้านให้แม่แล้วก็ใช้หนี้ธกส.
แต่นี่เราก็สอบอะไร9.9 ล้าน
<laughs> แม่เขาแบบชีวิตเขาต้องติดหนี้ธกส.ทุกปีอ่ะ
มีเรื่องอะไรในวงการที่มึงรู้สึกว่ามึงไม่โอเคที่สุดเลย
คือแบบบางทีเราไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบเวลาที่แบบ เราอยู่กับ เพื่อนเพื่อนศิลปินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีการพูดคุยแบบ
บัฟกัน
เออบัฟเออนั่นแหละ
ประมาณว่า
ไอ้ยวันนี้ไปงานที่ไหน แต่จริงๆวันนี้กูไม่มีหรอกกูเข้ามาบริษัทก็เพราะว่ากูไม่ได้มีงานกูก็เลยเดินเข้ามาแบบว่าให้เหมือนกับชีวิตมีอะไรหน่อยมาทงมาถ่ายงาน
แล้วเราทำไงตอนนั้นเราทำไง
อ๋อมีพรุ่งนี้พี่
<laughs> แล้วพวกนี้มีไหม
ไม่มีมีเมื่อ
<laughs> มันจริงๆที่ว่านักร้องแบบว่าบางท่านนะคะเป็นบางท่านที่แบบไม่น่ารักอ่ะคือบางทีอ่ะน้องๆรุ่นใหม่เข้ามามันไม่รู้นะเว้ยว่าจะทำตัวยังไงอ่ะ
อืมจริงๆไม่รับไหว้ด้วยก็มี
บางทีสวัสดีแล้วแบบ ไม่รับไหว้บ้าง
อันนี้ใช้ความอดทนล้วนๆ
จริง
เพิ่งมาเข้าใจเมื่อไม่นานเพราะว่าตอนหลังๆมาจ้าบอกว่ามึงอ่ะอย่ามองโลกในแง่ดีมากเกินไป
อย่าไปมองโลกในแง่ดีอีนี่เขาเหมือนแบบวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์แบบลาเวนเดอร์แบบประมาณ500
เราก็เลย
ไร่นะจริงๆ
ช่วงนั้น เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามที่สุดแล้วในการที่ได้มาเป็นศิลปินหรือว่าเป็นนักร้องแล้วคนแบบชอบเราอะไรประมาณเนี้ยแต่คิดว่าได้มาเจอคนที่เราเคยชอบอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบประทับใจแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเขาทำไมเขาต้องมาคิดแบบเนี้ยเรามามองว่าทำไมตัวเราไม่เห็นต้องคิดแบบนั้นเลย
หลายคนก็จะถามว่าแล้วทำไมจ๊ะได้สนิทกับยิ้มทำไมในอาสยามมันนักร้องประมาณ300-400 คนอะฮะ ทำไมจ๊ะสนิทกับยิ้มคนเดียวหนึ่งเลยเนี่ยยิ้มอะเป็นคนที่แบบว่าเวลานั่งด้วยอะไม่นินทาคนอื่น เข้าใจปะไม่นินทาและรู้สึกว่าไม่อิจฉาเอาอย่างนี้ดีป่ะไอ้พูดถึงคนอื่นอะมันมีบ้างมนุษย์แต่นะจะไม่พูดถึงใครเลยอะ ไม่ได้จ๊ะเนี่ยเป็นคนแบบชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาใครอะแค่แบบว่าใครมาละลานฉันไม่ได้ใครมาละลานฉันฉันมากระทบปุ๊บกูตอบกลับทันทีนั่นคือความเป็นจ๊ะสมัยก่อนแต่สมัยนี้มาเหอะ มาชนมาสิงกูยังไม่รู้สึกอะไรเลยอะแต่มันก็เป็นเรื่องผ่านมาแล้วทุกวงการก็ต้องมี
มีหมดเอาจริงๆมีหมดแหละแต่ที่เราเป็นกันเนี่ยเราพูดถึงอาชีพเราแค่นั้นเองว่ามันเป็นประมาณนี้จริงๆ
คุณขาจะบอกว่าวันนี้มาเที่ยวนะคนเยอะมากมากจนแบบ กินอะไรไม่ได้เพราะต่อแถวทุกอย่างเลยแต่ฉันเดินผ่านร้านนี้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องเข้าไปดูเสื้อเขาโอ้โห เสื้อเยอะมากสไตล์พี่จ๊ะเลยหลายคนชอบถามว่าพี่จ๊ะชอบซื้อเสื้อที่ไหนแนวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า บอกพิกัดร้านไม่ได้เพราะเวลามาเดินตลาดนัดเรื่องงานวัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอร้านเสื้อแนวนี้ก็จะเข้าเลยนะคะ ก็มาดูกันว่าตัวหนึ่งจะประมาณเท่าไหร่เนาะเฮ้ยมันมีเรื่องลิขสิทธิ์ปะวะลูกอย่างเงี้ย
ไม่น่านะแม่
ไม่น่ารอด
ไม่น่าเหลือ
พี่อันนี้ตัวอะไรนะ
1,200ครับ
พี่เสื้อแบบเนี้ยมีลิขสิทธิ์ไหม อันนี้ก็คือแท้ ถามได้เฮี้ยมากแถม โอเคมาตัวนี้พี่ก็เป็นเสื้อเขาเรียกเสื้ออะไรพี่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเสื้อวง Grateful Dead ครับ
รู้จักในวงจ๊ะรู้จักในวงจ๊ะ
<laughs>
นี่ก็ติดแท้นะจ๊ะ
เหรอ
1,200 1,200แต่ที่พี่แชมป์ชอบใส่เพราะว่าน่ารักไหม น่ารักเนาะน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักอ่ะแอบกระซิบนิดนึงค่าที่แพงไหมที่เนี่ยพี่ แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่แค่นี้
Linkin Park อะ ประตูน้ำอะ
<laughs>
อะไรวะ
เร็วนะ บูลลี่แล้วหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาใส่แล้วจะเป็นยังไงแต่ตัวนี้น่ารักนะพี่ตัวนี้น่ารักนะ เท่าไหร่เนี่ย วงอะไรนะ
เขาเรียกว่า death metal ครับพี่
เดทเมทัลรู้จักในวงจ๊ะ ไม่มีงานมา3 ปีแล้วงง พี่เขาเอาตัวนี้มาให้ฉันดู แล้วฉันก็ถามพี่เขาว่าพี่อันนี้วงอะไรนะ พี่เขาบอกว่าไม่ใช่ครับ Power Puff เหรอ
Powerpuff Girls
Power Puff Girl นะคะ
<laughs>
ตัวนี้นะ2,000เหรอ
ไม่รู้จักได้ไงแม่ <laughs>
ไม่รู้จักขอโทษจริงๆไม่รู้จักจริงเป็นคนแบบว่าชอบดูลิเกแล้วก็ชอบดูแบบจักจักวงวงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้จักอะไร
เออ เออ โอเค
ป้าบัวทองอ่ะ
ถ้าเป็นเราคือธิดาพับเกิร์ล <laughs>
3 ตัว
สามตัว
พอแล้วพอแล้ว3 ตัวครึ่งหมื่นแล้วนะบุญมาก
โอเค bye bye เนาะแม่
แต่เขาเป็นลิขสิทธิ์แท้นะจ๊ะคุณขา
ต้องให้นะคะ
ต้องให้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้านดังของภาคใต้ค่ะคุณ แต่เจ้าของร้านไม่รับโทรศัพท์อ่ะเรามาซื้อข้าวแกงพ่อเลยดีกว่า ยิ่งมากไม่รับโทรศัพท์ใครที่ทำอาหารใต้ไม่เป็น ซื้อของพ่อไปแล้วก็แบบปรุงเสริมนิดๆหน่อยๆใส่หน่อไม้ดองใส่ยอดมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะคะใส่กับปลานะคะกินได้เลยเดี๋ยวถ้ากินไม่อร่อยจะมารีวิวให้นะคะแต่เหมือนเขาบังคับแล้วอ่ะเพราะว่าเขาเป็นเอกอร่อยไงเขาบังคับอร่อยไปแล้วไงครึ่งกิโล80 บาทรวมกัน2ถุง1กิโล150 บาทใครที่สนใจนะคะมาวัดไร่ขิงนะคะสามารถมาซื้อกันได้ในเพจเอกอร่อยค่ะแล้วมันนานนานไหมหนูเก็บได้นานไหม
แช่ตู้เย็นไว้ได้3 ถึง 4 เดือนค่ะ ถ้าอยากเก็บนานแช่ฟิตเลยค่ะ ไว้ได้เป็นปี
จริงเหรอแช่ฟิตเลยเก็บได้เป็นปีอะคุณขาเขาไม่ได้แพงพริกแกงนะจ๊ะเขาแพงที่ถุงจ้ะหนูระวัง
แพงถุง
เขาแพงที่ถุงจ้ะ คุณคะก่อนที่เราจะไปที่รถนะคะ ฉันก็มาเจอร้านลูกชิ้นจ้ะและพ่อค้าคือแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ
ครับลูกชิ้นแม่อร่อยกินกันหน้าร้านได้ครับขายไม่ได้กำไรนะครับได้แต่สร้อยกับแหวนครับกำไร
พ่อค้าบอกว่าไม่ได้กำไรได้เลยนะคะ
ได้แต่สร้อยกับแหวนครับกำไรไม่ได้ครับ แท้หมูแท้จ้า
คือต้องบอกเลยว่าจ้าเนี่ยมาเล่นงานวัดไร่ขิงนะทุกปีจริงๆนะทุกปีจริงๆและปีนี้เป็นปีแรกที่เรามีโอกาสได้เดินเว้ยได้เดินเที่ยวทุกคนจะบอกว่าก่อนอื่นเลยดีใจกับแม่ค้านะคะทุกร้านเลยเพราะว่าทุกร้านนะขายดีหมดเลยนะคะดีใจด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เศรษฐกิจนะคะกลับมา แบบเหมือนเดิมไวๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช้ชีวิตปกติกันได้เหมือนเดิมไวๆนะคะแต่วันนี้นะสิ่งที่จ๊ะเห็นนะคืออะไรรู้ป่ะทุกคนใส่แมสหมดเลยคุณแต่เวลาเขาซื้อของกินเนาะมันก็ต้องมีบ้านที่แบบว่าเปิดแมสกินมันเป็นเรื่องปกตินะคะวันนี้นะคะปิดคลิปประมาณนี้เนาะเพราะว่าไม่ไหวแล้วมาเดินแค่แป๊บเดียวเราเดินนานไหม
ไม่นาน ประมาณ10 นาทีมั้งแต่ก็จะตาย
เดิน10 นาทีจะตายแล้วคุณวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับคลิปอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ คุณขาด้วยความที่เราอะมา วัดไร่ขิงเพราะว่าเราอะตามร้านแม่เกดกะละแมมาจ้ะเอาพูดตรงๆแต่พอมาถึงร้านแม่เกดคุณขาซื้อไม่ได้คนเยอะจัดเยอะมากๆจนแบบไม่มีคิวอะเนาะเราก็เลยเดินไปซื้อร้านอื่นแล้วเป็นไงมึงพูดดิ
ตอนนี้ติด
<laughs>
เขาไม่สุกเขารีบ
ข้าวเหนียวแดงอ่ะแม่ค้าไม่สุกอันนี้ไม่สุก
ไม่สุกจริงๆ
ไม่ดูที่3 ถุงมันมี3 ถุงลองกิน
กัน1 2 3 4 5ลงมติแล้วว่า
ข้าวไม่สุก
แล้วคือแบบว่าประเด็นคืออีจ้ากินคนแรกได้อีจ้าเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนกินอะไรง่ายที่สุดแล้วก็กิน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 ไปพักหนึ่งแล้วแล้วก็แบบมันก็ไม่หวานมากนะมึงแต่อย่าถามว่าร้านอะไรนะจ๊ะเพราะเขาคงรีบจริงแหละเขาไม่ติดโลโก้
อันนี้เหมือนแอบสุกนะ
ทำไมต้องแอบ
สุกออกมาเลยไม่ได้
แต่อันนั้นไม่แอบนะ
อันนั้นแข็งเลย
อันนี้พอได้
ลองสิ
ได้แล้วได้นิดนึง
อันนี้ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ได้
อันนี้ได้
นิดนึง
ได้นิดนึง
อันนี้ถุงนี้ถุงที่สอง
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
แต่อันนี้ติดฟันอะถุงที่สามยังติดฟันเลย ถุงแรกก็ติดแล้วถุงที่สามเมื่อกี้เข้าไปติดฝา
แสดงว่า
อันนี้ถุงสอง
แต่รสชาติดีนะ
กรอบนะชอบนะข้าวเหนียวแดงนี่ดีกรอบกรอบ อย่าพูดอะไรไม่ พูดอะไรพูดกันเลยกูเคี้ยวคาราเมลไป
ตอนนี้มันติด
เคี้ยวนี่ข้าวเหนียวแดงอันนี้ดีกรอบกรอบนอกข้างในก็ยังกรอบอยู่ แต่ถ้าแม่ค้าก็ดูอยู่อยากบอกอะไร
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รอได้เนี่ยเนาะ
แต่กะละแมอร่อยมึงลองกะละแม
รอได้
กะละแมได้อยู่
เออเห็นไหมไม่หวานมาก
ไม่หวานไม่หวานกะละแมได้แต่ข้าวเหนียวแดงยังติดในฟันกูอยู่เลย
แมงที่ฟันโรมเลยวะ
ได้เนาะ แม่งคือนึกภาพนะทุกคนข้าวเหนียวแดงเข้าไปในรูฟันตอนนี้แมงอยู่อย่างเงี้ยโอ๊ย หายใจไม่ออก
แมงโดนเบียดเหรอ
ประมาณนี้แหละนะคะ มากระเซ้าใหญ่กันเล่นๆกับเรื่องข้าวเหนียวแดงนะคะกะละแมดีกะละแมดีบ๊ายบายค่ะ